มีเรื่องมีราวอย่างเรียบบาท
ร้อยวันพันปีบ่ได้ยินเด้
ว่า วันที่21เนาะว่าสิลงเมื่อบานได้
เมื่อบ้าน
โดย
คิดฮอดแม่อีกหรือบ่ งานแต่งดองนี่
โดยสิเอาเมียแล้ว
เอ้า
โดยก็จะ
สั่นบ่สั่น
ขอบอกทั้งอ้ายนำ
โดย
โดยทั้งไอ้ตูน
โดย
อีกอ่านมาดูว่าอ่านว่าได้ไร
คือตั้งทองเลยบ่
เอออ่านเบิ่ง
ตายคักเปิดบาน ท่านประธานป้องพร้อมด้วยครอบครัว ที่ห้องการบ้านสิบุญเรื่อง วันที่17ไว้มื้อนี้ด้วยนี่
แมน เชิญไปของการได้คิดดีๆเลย
ป้า
ไป ลงหาเงินหาคำมาละ ไปแล้วบ้านนี้สบายดีเด้อ โธ่ เท่าไรนี่จ้างลงสวรรค์นี่นะ
ฮะ
จ้างลงสวรรค์นี่เท่าไร
คนละร้อยคือเก่าเลย
คือเก่าจะคนน่ะจะคนที่จ้างให้จะได้ไหม
เจ้าจะคน
10 คน เอา1,000พอดี เอาคนละร้อยเนาะ โอ้ยังเรานั่งยังเขา อกหักเพียง
หัวเด้อ เป็นยังไง
เป็นยังไง อกหักบ่ เรานั่งโศกเศร้าเงางอยอยู่น่ะ
คำว่าคำว่าหักนี่ หายกังวลอยู่
เป็นไง
คนมันได้เด้
อ่า
เดี๋ยวความปลอดภัยก็คือสิสูงอยู่นะแล้วเจ็ดยังก็ยังพอมีคนเห็น
อืม
แต่ว่าแคมน้ำเนี่ยห่วยผู้เดียวที่อันตรายอยู่เด้
อืม
อย่างเหงาอยู่ครับพ่อมาติ
ห่วย ติดเป็นแต่ม่วนแท้
เนาะ
ขายอยู่พี่บ่ มาขายอยู่พี่บ่บัดนี้ ว้าคักอยู่ดีนี่
โอ้คักคัก เฮ้ยเฮ้ย ตายแล้ววันนี้เป็น สาม
เอาไปน้องเลย นี่เลยดีบาท
เมื่อไรจ่อคือจ้องจ้องมองมอง
ฮะ อยากเบิ่งโทรศัพท์นี่นะ
ฮะ
อยากเบิ่งโทรศัพท์นี่นะ
โอ้ย มาใหม่เลยสมบูรณ์
จังว่านี่นะอยากเบิ่งชื่อนี่นะ
รู้หันนี่ตายจัง
บ่เบิ่งหัน
มันเป็นอะไรก่อน
เบิ่ง เจ้าของแล้วเป็นคนจีน
เออ
บ่ช่วยนะคนจีน
เออซอยคนลาวคือ
ซอยคนลาวนำกันนี่
โดย มันไผนะ
ฮะ
มันผู้เป็นที่ปอบเขาเมื่อนั้นบ่ ลงไทยบ่น่ะ
อ๋อ
เออไปแล้วเนาะ ได้แต่บ่รถ
ใช่
บ่เห็นเนาะได้
บ่เห็น
เห็นได้
ไปไทยแล้วเบิ้ง
ถามทักทายมึงดู
อ๋อ บ่เห็นครับ
บ่ได้ยินอีก
<laughs> ไปใช้เด้ ฮะ ไปใช้นั่น ผู้หอบไปใช้แล้ว
เนาะ
ไปเด้อ
ไป ไปเลย ไปแล้วบ่ ไป
จบแล้วพากันไปแล้วบาดนี้
<laughs>
ฮะ พึกเลย ไป พี่น้องเอ้ยได้ยังลงไปนั่น
ได้ก็เปียกไปต้น
ลงไปเบิ่งจังหน่อยประตูนี่
ไป
ไปโดยสบายดี
ขอบใจละลายเด้อคุณนั่นน่ะ
มันยังน่ะ
สลือพาไปแล้ว ออกมาจากบ้านหลุดสว่างพวกเรากินนี่นะ
ว่า
ข้ามโคกชิดึงออก แรกนั้นมีแต่ชาวมองไม่อยากนอนเลยออกมาปุ๊บสว่างพวก ว่าสิไปหากับบ่มีเวลา
โอ้บ่เป็นหยังไปลุยงานคือเก่า
แม่นลุยงานคือเก่าบัดนี้ ว่าอีเมลไปขอบใจแล้วนี่กูว่าลุงน่ะยังบ่ไปหาแล้วอยู่
มีไผได้ไปนั่นน่ะ
แม่นมันบ่น่ะ
บ้านเฮาเบิดเลยบ่
แม่น
บ่ ไปลงไปเบิ่งจักหน่อยไปประตูนไป
ไป
เบิ่งกันพี่น้องลงไปหาเงินอยู่ไทยล่ะ
ครับน้องเมฆ อันนี้บ่อันเต่าทึก
แม่น โอ้สบายดีไอ้ อ้าวเนาะอันนี้ ตั้งแต่เข้ายุกบ่เตียงไปหาเงินใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย เล่นรถโดยสารเปลี่ยน 4-5 คันแล้วไปจักบ่
โอ้บ่เว้า เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
โดยพี่น้องเอ้ยมีแต่บ้านโคก เนาะใช้บ้านเฮา ลงหาเงินหาคำบ่ล่ะ ไปแล้วบ้านนี้สบายดีเด้อ โธ่ ของฝากบ่ได้อึดบ่ได้ยาก
ต้องเป็นหยังอะนะเป็นงานหยัง
บอกลุงแม่ไปป้ายเด้อป้ายเด้อบอกลุงแม่ลูก
งานที่สอด อยู่แถวใดก็ โคราช นี่คือกันนี่ก็ลง
ถอดแว่นว่าเบื้องหน้าเลยว่าดูเบอร์
เซเว่นใหญ่โพดบ่
บ่เห็นก็โอ้ย
จะว่าจะมาลินบ่ได้มาลินนั่นนี่คือ
เนาะ
ต่างคนต่างหมู่บ้าน
โดยเอาบ่เป็นหยัง
ไปไหนไป
ฮะ
ไปเรื่อยไหน
กะสิลงพุ่นแล้วสวรรค์พุ่นแล้ว
ฮอดมือฮอดยามแล้วพี่น้องเอ้ย ฮะ
ใช่ลุงเตียง channel ไหม
ฮะ
นี่แหละลุงเตียง channel ว่าผมถามเมย์นะแม่นบ่แม่นบ่
บ่แม่นบ่
ตัวจริงแล้วเลยเด้บัดนี้
รอกลัวจะได้รูปนะ
รอไหมรอ
ต้องไปเราไปช่องลูกเตียงเลยไหม
ไปบ่ไปแจกเครื่องช่วยลุงไปบ่
ไปแจกเครื่องบ่
ฮะไปบ่ ไป
แจกของ
แจกของเป็นบ่ถือกล้องเป็นบ่นี่ถือกล้อง ถือกล้องได้บ่ พี่น้องไปเฮ็ดงาน ไปคนอาทิตย์รถทางนั่นนี่เนาะ อยู่พี่นี่กรุงเทพพุ่น เทพแล้วกรุงเทพกรุงเทพอันนี้โคราชนี่
โคราช
นี่แหละบ่าวเมฆนี่บ่าวเมฆสุดหล่อ
รอประจำตำแหน่ง
น้องสบายบ่
เบิกกล้อง
แม่น
เตียงเรารอกว่าเยอะเนี่ยหลานชมนะ
ฮะ เนี่ยชิวขึ้นบางใหญ่ยังว่ารอ
ลุงเตียงรอกว่าเยอะ
ฉันเขาว่าถึกใจเขาจะเงินให้หลานนะเขาไป
เบิ่งเนี่ย
เนาะ
ซื้อขนมนี่ลุงนี่
ตาย
เรียกอะไร
ว่าดูว่าไม่อีกด้วยฮะ
มาใหม่ด้วย
รอใช่ไหม
ฮะ
มารอใหม่ด้วย
รอไหม
เบิ่ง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 
มีคนยากนี่จะเงินซื้อนมให้เขาเนาะบอลเนาะ
ลุงเตียงเยอะรอกว่าตั้งเยอะกว่าน้องเนี่ยคุณชม
เออ
เบิ่งว่าบาทหนึ่งด้วย
หันลุงมาบาดใหม่ดู
ฮะว่าไม่อีกด้วย
พูดจริงๆพูดจริงๆเถอะ
พูดจริงๆฮะ
อืม
รอจริง
ลุงรอไหม
ลุงรอไหมลูก
ๆรอครับ
รอไหม
ลุงรอไหม
พูดดีๆรอครับ
<laughs> ครับ
รอไหม เอาอีกว่านี่นะ ชื่อได้อยู่บ่อยู่ไทยแบบนี้ ชื่อได้อยู่บ่
แม่นบ่คือเงินให้พุ่นบ่
ชื่อได้ไหม
นี่แบงค์อะไร
นี่แบงค์อะไรเนี่ย ฮะ
แบงค์ร้อยไม่ใช่
แบงค์ร้อยเว้ยโมเมน แบงค์50ไม่ใช่นี่แบงค์พันเนี่ย แบงค์พันผู้เอาบ่นี่
คิดในใจไง
คิดในใจ
ว่าจะเป็นแบงค์พัน
คิดว่าจะเป็นแบงค์พัน โดนบ่ใช่ไหมบ้านนี่
ซึ่งงามได้ป่ะนี่ไม่บอกเป็นเฮียพุ่นยักษ์จะได้มาป่ะนี่เขาอยู่ดีมีเฮง
เนาะ ไปสู่งานสู่การไปอีกพี่น้องเลยเนาะ ใช้ล้อท่าไพ่ชันนะ
รอปานวลนะ ไปซื้อของ
เขาเอาแต่เงินที่มันเป็นพระ
ฮะ นี่
เอาเงินเด็กเอาแต่เงินพระ
แต่เงินพระเงินไม่ได้เงินพระนะ
นี่แบงค์อะไรนี่
เขียว
เงินพระอันวานเรียนนะบ่
นี่แบงค์อะไร
แบบนี้ใช่ไหม
ฮะ
เอาแต่เงินไปชี้
เงินไปที่พนานี่แบงค์อะไร
แบงค์อะไรลูก
ฮะ แบงค์20
เงินเราเคยใช้แล้วก็รู้
บ่จักเด้
ร้อยไหม
แบงค์ร้อยด้วยโอ้
อันนี้
มีแบงค์ร้อยด้วย
อันนี้แบงค์อะไร แบงค์20ซื้อเป็นอยู่แล้วเนาะ
ไปโรงเรียนได้แต่ละมื้อวะได้มื้อ40 บาทแม่ให้ไปโรงเรียน
ได้หูไป 20 บาทเลย
เบิ่ง
ก็เลยหู
พอดีแล้วพี่น้องเอ้ยเอา หาเงินหน่อย
ยังกินน้ำเย็นอีกแค่หำ
เงินหน่อยเห็น
น้ำเย็น
เนาะ ยังกินน้ำเย็นอีกว่าหรือกินหวานยังกินหวานอยู่
อันนี้ของใครจากถุง
เจ้าของเขาน้ำเจ้า
อันนี้ รถโดยสารพี่น้องเนาะจ้าง ลงไปเท่าไรนี่นะ
อะไรบอกเลย60,000บ่ ได้มาแล้วเป็นหิวเบียร์ลงมาแค่
เอาเรียนเอาลงไปใส่เนี่ยลุงบ่ได้ไปบ่ได้ คอยใส่ ฮะ โอ้ยมาส่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยังนี่กะ
โอ้ย
พุ่นน่ะ ตั้งคักนี่นี่นี่
ว่าสินอนเจ้านี่น่ะ
นี่
ว่าบ่แม่นแดด
นี่
เอาไปฝากคนกรุงเทพได้
ก็เบิ่งก่อน
นี่ใจว่าเมาเลด
บ่ได้เมาแหลกก็ยังบอกว่านี่แล้ว ไอ้เนาะเฮาบ่ได้เมาแหลกได้หมู่ว่าเฮาเมาแหลกเฮาเมาเบียร์
ตั้งมักด้วยชีวิตจิตใจดี
อุยตาย โอ้โห
สบายดีพี่น้องนึกว่าสบายดี
เขาบ่ให้ได้เฮ้ย
FC นึกว่า
สบายดีพี่น้อง
สิไปใช้น่ะ
สบายดีแม่เจ้าเฮ้ย
สิไปใช้พากันไปใช้
โอ้ก็ไปหาลูกหาเต้าอยู่กรุงเทพได้เนาะหมอนี่นะ
เอาลูกก็มานำอยู่น่ะ
เอาก็ยังผู้หนึงได้ซะ ผัว ก็ไปหาลูกหาผัวได้หมอนี่นะ
เอา
ลูกผัวก็อยู่พุ่นเนาะ
จะมือละมาหัน
หาพี่หาเนาะ มาอาทิตย์หนึง มากะ
ใส่อย่างเดียวเลย
ว่าแล้วก็
เว้ยม่วนคนม่วนสายม่วนเนาะ
ม่วนกุ๊บ
ไปใส่กระมวลคือเก่า
อ้ายบ่สายบุญ น้องบ่สายม่วน
ใส่ม่วน
เออ
เข้ากันอยู่
บ่ได้เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเลย
เข้ากันเนอะโอ้เด้เอาอย่างเดียว นอนอย่างเดียว
โอ้ยเนาะ
ว่าสั่งว่าอะไร
เอาพี่น้องอันนี้ก็
เออมึงนี่อ้ายนะจนห่างจนน้อย ว่าน้องได้ไปลูกชายจะเป็นบ่าว
มึงยังสั่งเนี่ย ผมไม่ใช่ไฟหัง ไฟหังนะ
ฉันได้ฉันบ่เห็นเกือบน้องตกคลองผู้ใดที่นี่
โอ้ว่าสิขอเงินนำอยู่ได้นี่
โดยเนาะ แต่อันเอ้ยว่าอันน้องว่าสิขอนเบิดค่ารถอันขอน้ำอ้ายค่ารถ
ค่ารถใช้ค่ารถอันนี้
เออ
ช่องแรก
ไปหาเงิน
เบิ่งไง
เนี่ยไป
เบิ่งนี่นะ
หาเงินขอค่ารถน้ำน้องน้ำนุ่ง
เอาตาย ตั้งเท่าไรปีมาเจออ้ายก็ขอเจ้าน่ะ
เท่า ไรลงนี่เท่าไรลงนี่อันนี้จ้างแล้วลงนี่เท่าไร
ฮะ คน
คนละ
ไอ้เซิร์ก
เท่าไรเฮ้ย บ่จักได้ไปเอ้ยอัน
มาสิจ้างให้มา
น้องไปชื่อๆได้นี่
ไอ้เซิร์กเท่าไรนี่จ้างลงสวรรค์นี่นะ
เออ
ฮะ
จ้างลงสวรรค์นี่เท่าไร
คนละร้อยคือเก่าหั่นแหละคือเก่า
คือเก่าจะคนน่ะจะคนที่จ้างให้ก็ได้ไหม
จังว่าเจ้าจักคนน่ะ
นับเบิ่งดูฮะนับเบิ่งดู
จักคนเฮ้ย
จักคนทั้งเบิดน่ะ คนเฮาน่ะ 1 2 3 4 5 6 7
เพื่อกันมาใช่เฮ้ยนี่
ใครก็ออกมาแต่บ้านนี่ 8 9 10
10 คน
สอนชุ่มตัวได้เต
แม่นบ่ 10บ่ คน
10 คน เอา1,000พอดี <laughs> เอาคนละร้อยเนาะ
เออ
กันฮ้อนแดดได้เฮ้ยนี่
เออ กับผู้นี้เนาะ
10 คนกับ1,000พอดี
เออแม่น
ผากกันเหนือมามากก็ได้นี่เฮ้ย
ฮะ
แต่ผากกันเหนือมามาก
โอ้ ยคือสร้างคนเมืองกรุงดี
เพราะกันฮ้อนแดดเนาะ
ถึกแดดจนนี่ก็ยันดำ
กันฮ้อนแดดเนาะโตกะ
โอ้ ยเบิ่งแน่เขาตากแดดบนมือเห็นที่ญาติ
ก็มันแดดเนาะโตกะ
เอาไปขึ้นเถอะไป
แต่ว่าอะไร
เอาฉันเฮาชี้จ่ายให้เด้อไอ้ชักเด้อ เอา1,000
เฮ้ยขอบใจละลายเด้
โด ย
อขอบใจเด้อ
เดินทางปลอดภัย
ร่ำให้รวยเด้อเด้อ
เอาคนไปได้เบิดอยู่บ่นี่
โดย
โอ้ตั้งหลังกับสองคน
ยังขึ้นเบิดบ่นี่
ขอบใจเพิ่นก่อนขอบใจเพิ่นก่อน
ไหน
ก็อย่าได้แต่งขึ้นก่อนนะเว้ยเนาะ
เอานี่บัก เอาบักหาม
ก่อนลูก เอาแม่ลูกให้
โดย
ขอบใจเด้อเฮ้ยเด้อ
คือแว่นคือพ่อคักเนาะ
ได้กลับไป
ไปเดินทางปลอดภัยเด้อ
ไปเดินทางปลอดภัยเบิดจุกุทุกคน
โดย
สบายดี
โด ยไป
เอาเหรียญนี่เอาไปใช้นี่เหรียญนี่ เอาเรียนนี่อยู่บ้านเฮามันใช้บ่ได้
เบิดกันทางหลังผู้นึง เช็ค
บ่เบิดซ้ำเนาะ
ทางหลังอีกผู้นึง
พี่น้องเอ้ย อัดกันไป เอาเบาะหลังบ่ได้มีเอามี
มีใส่เครื่อง
อ๋อ ไอ้ดอกจังหน่อยก็ฮอดแป๊บเดียวแป๊บเดียว
บ้านกันยังดักได้บ่ว่านี่ว่าคือว่าพากันกินนี่มันตื่นอยู่เนาะ
ยืนขึ้นยืนขึ้น โอเคโอเค
เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยเด้อโดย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  <laughs> นี่จะคุยไงแท้ โอ้ย
เนาะ
คักอีหลี ไปพี่น้องไปแล้วบ้านนี้
เนาะแล้วเรียกแล้ว
ไปสู่งานสู่การต่อบ้านนี้
สู่เรียกสู่งานต่อ
โดย
ยางแปะ
ยางจนเป็นพี่น้องเลย
ยางอ่อนนะเนาะ
จ้ะ เนาะโพดโพนี่ มีแต่พี่น้องกันเบิดเลยพี่น้องนี่เนาะ ไป ฮ้อนแท้เนาะ โอ้ย ประตูเลย มาหาหมองนั่งเย็นๆก่อน ประธานมี่ ฮ้อนฮ้อน ฮะ สั่งแล้วบ่อุ้ยโทษโทษ โอ้ย เย็นจุงเลย
ชั่วหน่อยใช่ไหม
ค่อยยังชั่วแน่
เอ้า
มีเพลงมีเพลงระบาด เริ่มสบายดีเลยพี่น้อง <laughs> สบายดีเลย
จะได้ม่วนเนาะแม่น
อี
ลืม
อีดี
สบายดีพี่น้องเด้อ
พอดีเปิดคลิปมาพี่น้องเอ้ยพอดีเห็น ทางญาติพี่น้องเพิ่น ลงไปไทย ผู้ที่ขึ้นมาเฮ็ดบุญน้ำมัน บ่าวบุญเพยนั่นแหละเนาะลูกหลานบ่เตียงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยวิทย์งานไปวางหนึงแหละ วิทย์ไปอีกมาอีกแล้วประตูเลย
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
คือลูกเลย
เมื่อวานนี่ก็ไปงานวันนี้ก็มาอีกอ่านบ่รู้ว่าอ่านว่าได้ไร
คือตั้งทองเลยบ่
เอออ่านเบิ่ง
ตายคักประมาณ ท่านประธานป้องพร้อมด้วยครอบครัว ที่ห้องการบ้านสิบุญเรื่อง วันที่17ไหวมื้อนี้ด้วยนี่
แม่นเชิญไปของการได้คิดดีๆเลย ไปสั่งพิธีกรรมยังไว้บ่เจ้านะ อันนี้
ไปที่จอง ท่านตูนพร้อมด้วยภรรยา
เอาคนละคนเนาะ
คนละคน
เออ
คนละคน
โอ้อันนี้ประธานป้อง
โดย
อันนี้ท่านตูน
แม่น
เอาคนละอันเถอะ
คนละรอดไป
โอ้ย
เนาะ
เอาพี่น้องเอ้ย
ไปจังไดมาจังได๋คือมีสองสาม
อันนี้อันน่ะของงานแต่ง
งานแต่ง
สาวนุช
สาวนุช
แม่น้องบ่อไซนะเฮือนใกล้โรงเรียนน่ะบ้านเฮาน่ะพี่น้องงานแต่งเพิ่น
ไป
มื้อวันที่22
22
แม่น
สิฮอดนี้
นี่ฮอดนี่ใกล้ๆนี่อันนี้มื้อนี้อันนี้ <laughs> ทางห้องการเมือง เมืองว่ะเมืองเดียวกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
<laughs>
บ้านศรีบุญเฮืองใกล้ๆบ้านเฮาอ่ะเพิ่นจัดงานพิธีหยังสักอย่างนี่แหละเนาะ
โดย
เพิ่นก็เชิญทีมงานเฮาไปร่วมงานนำเราเตียงก็ได้เบิดทุกคน
มีเบิดทุกคนบ่ทีมงาน
แม่นแม่นแม่นโดย
มาในนี้เนาะ ว่าจะตกใจเบิดเชิญไปห้องการว่าซั่น
สองใบเอ้า
ให้ค่อย
ให้เจ้า
คือชื่อคนละชื่อ
เอ้าหรือว่าเจ้าสิปฏิเสธประธานป้องบ่แม่น
<laughs> มาขนาดนี้มันก็ปฏิเสธบ่ได้แล้ว
โดย
มีทั้ง
แต่ทั้งแม่นประธานป้องกับบ่าวตูน
โดย
น้องเมฆนี่บ่มี
น้องเมฆ
ไปนำกันก็บ่เตียงก็ได้เพราะว่าเพิ่นฮู้อยู่แล้วบ่เตียงไปก็ต้องไปนำกันอยู่แล้วเนาะ
ฮู้อยู่เนาะ
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย ขอบอกขอบใจล่วงหน้า
โดย
ตายโลดบัดนี้หาเงินสิได้ใส่ซองบัดนี้
จักแล้ว
เนาะ
หาใช้ก็ขายข้าวขายน้ำก็
ขอเข้าน้ำเขาแม่ก่อน
ว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็ได้เป็นเงินใส่ซองเพิ่นได้ได้หนึ่งนี่
น้องก็มีเรื่องที่อยากบอกทางอ้ายคือกันได้
มีหยังอีกบ่
ปลดเป็นแต่ก่อน
โดย
กดแว่นใส่ก่อนเบิ่งเอาหนีบไม้นี่เรื่องหยังอันน่ะ ต่างเว้าแท้
ไปใกล้นะ
เบิ่งมีเรื่องมีราวหยังเด้บาด
ร้อยวันพันปีบ่ได้ยินเด้
ว่า วันที่21เนาะว่าสิลงเมื่อบ้านได้
เมื่อบ้าน
โดย
คิดฮอดแม่อีกแล้วบ่ <laughs> เอาเนาะขึ้นมานี่
ยังบ่ได้มาฮอดเดือนก็ได้เนาะ
ยังบ่ฮอดเดือนอยู่
โดย
ลงไปยังน่ะ
มีงานผูกแขนน้องชายนี่
ผูกแขนน้องชาย
โดย
งานแต่งดองนี่
โดยสิเอาเมียแล้ว
เอ้าน้องชายนะอ้ายไปเลี้ยงข้าวหั่น
โดย
น้องหยังก่อนนะ
น้องพุทธ
น้องพุทธนั่นเด้พี่น้องเอ้ย
น้องพุทธ
บ่าวพุทธได้เอาไปเลี้ยงข้าวได้
โอ้
โดยก็อยาก
สัตว์
ขอบอกทั้งทายนำ
โดย
โดยทั้งไอ้ตูน
โดย
โดย
อ๋อสิขอลงไปงานแต่งน้องชาย พี่น้องเอ้ย
ประมาณวันที่22ผูกแขน
เอางานนั้นเริ่มวันที่22
โดย
มื้อแท้ๆน่ะที่22
โดย
แต่น้องสิลงไปก่อนได้เนาะเพราะว่าเพื่อนเดินทางที่21
เดินทางแล้ว
โอ้
งานแต่งคือกัน
งานแต่งอีก
แล้วก็เป็นเฮ็ดธรรมดาผูกแขนธรรมดานี่แหละบ่มีซองมีหยังแต่ก็อยากไปแบบร่วมพิธีมันครบหน้าครบตาไอ้น้องประมาณ
มีแต่ว่าเราแต่ว่าเราอยู่เพิ่นเอิ้นเราบ่
โดย
เราพี่เราน้องเนาะมาผูกแขน
ร่วมงานนะ
ร่วมงานโอ้พี่น้องเอ้ย
เป็นจังได๋บาด
มีแต่แนวนั่นแท้นี่เนาะ
ฉันตัวโชคดีติดมา
อันนี้ยังมีอีกอยู่ในประตูเลยจังหน่อยได้ยินแว่วๆยังมีอยู่ในเฮือนน่ะ
มีอยู่
ว่าได้ผู้ดีเก๊อันนั้นในห้างน่ะน้องบิวตี้น่ะเก๊ดึงชักออกนั่นกองอยู่จักมันยังข่อยเอามาซำนี้ก่อนเจ้าสลบ
พี่น้องเอ้ยหาเงินสิได้ใส่ซองบาทนี่
พักกันว่าโอ้
นั่นคือ
เพิ่นเอาท้ายบ้านได้อันนั้น
บ้านม่วงเมืองปทุมพรแขวงจำปาสัก
นะ
ปทุมพรโอ้มันไปทางแยกอีกทางหนึงได้ปทุมพรเนาะ
ลงทางใต้ทางโค้ง
มันลงทางอัตตปือหั่นหรอปะที่
ทางศรีพันดอนทางขีนา
ทางอันเฮาไปมหาวิทยาลัยน้องเมื่อกี้น่ะ
โดย
ทางนั้น
โดยแม่ก็บ่ได้ห่างจากเมืองปากเซไกลปานใดประมาณ20กว่าเกือบ30ประมาณนั้นใกล้ๆตัวเมืองปากเซ
เอ้าพี่น้องบาด
คือมาพร้อมกันแต่
หยังเด้บาด
วันที่หยังก็น้องว่า
22
วันที่22
ตรงกัน
22อีก
เป๊ะอีก
เป็นจังได๋สบาย
ยังมีอีกอยู่ได้22น่ะ
โดย
22ยังมี
ยังมีมันมืองามยามดีเด้ไปก็ยังเฮ็ด
ถือมือ
เอ้าแต่พี่น้องเฮ็ดได้ไดบาทเลย
คนก็ยากพี่ก็ยาก
พุ่นก็งานพี่ก็งาน
โดย
ฮอดมือมันจังว่ากันเนาะ
นี่ก็17 18 19 20 3 4มื้อ
ไป
เบิ่งก็น่ะ
จนหิในประตูเลย
คือกัน
จนแตกหืบเอ้าโพดว่าจกมีแต่จกกับจก
จกรู้พวก
จกรู้จกนะก็โพดโพดแล้วยังบ่ได้มีอะไรมีแค่นี้เลยพี่น้องยังอยู่ของบ่เตียงก็ยังอีกหลายซองเฮ็ดได้ฮอดมือมันเด้เพิ่นก็จังฮอดจังถึงเนาะ ก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ไปร่วมงานนำโดยทางเบิ่งกันน้องเมฆโอ้ยเนาะแต่ว่า
ใช่อยู่เนาะ
โดยแต่บ่พร้อมบ่นั่นกันก็จังว่ากันพี่น้องจังว่ากันฮอดมือมันก่อนเนาะยังบ่ทันได้ว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เวลาเบิ่ง
โอ้ย เนาะ พี่น้องเอ้ย เอ้า แต่มีแต่งานแต่งกับงานแต่ง
ໂດຍທາງນ້ອງເມກເອງເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຊິຝາກເລົ່າທາງ FC ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງ
ເລົ່າທາງໄກເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ເລົ່າທາງໄກເດີ ທາງປາກເຊ ຫຼືວ່າທາງໃກ້ທາງໄກເນາະ ຢູ່ງານຈະຈັດຂຶ້ນຢູ່ທີ່ເຮືອນເຈົ້າສາວເນາະ ບ້ານມ່ວງ ເມືອງປະທຸມພອນ ແຂວງຈຳປາສັກ ໃນເຊົ້າຂອງວັນທີ 22 ເນາະ.
ໂອ້
ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເຮົາກໍສາມາດໄປສະແດງຄວາມຍິນດີນຳໄດ້ເນາະ.
ຖ້າຜູ້ໃດໄປໄດ້.
ໂດຍ ຖ້າໄປໄດ້ ບໍ່ຂ້ອງບໍ່ຄາຫຍັງ.
ແຖວໃກ້ແຖວຄຽງເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຖ້າพูดວ່າຈະໄປຮ່ວມຍິນດີນຳທາງນ້ອງຊາຍ ບໍ່ເມກ.
ໂດຍ.
ກໍຍິນດີບ້ານ
ໂດຍ ກໍຍິນດີບ້ານມ່ວງ.
ບ້ານມ່ວງ ເມືອງ
ປະທຸມພອນ.
ເມືອງປະທຸມພອນ
ແຂວງຈຳປາສັກ.
ແຂວງຈຳປາສັກ.
ໂດຍ.
ອໍ ຈັດໝ່ອງດຽວບໍ່?
ໂດຍ ໜ້າຈະປະມານ
ທາງຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ທາງນ້ອງໆ ພີ່ແມ່ນມາລວມພີ້ເລີຍ.
ໂດຍ ມາລວມທາງພີ້ເລີຍ.
ອໍ ກໍໄປ ຄຳວ່າແລ້ວກໍໄປມ້ວນດຽວຈົບເລີຍເດ້ເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນໆ ຈົບເລີຍ.
ມັນໄກ
ຕາມນັ້ນ ໂດຍ.
ເປັນການ
ໂອເຄ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຈັ່ງວ່າກັນຊັ້ນນະເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອເດ້ຂ້ອຍກໍ
ເນາະ ເຫັນເດ້. ໂດຍ ຈັດແຕ່ງຄືທາງບ້ານເຮົາຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ແຍກຮ່າງໄດ້ບໍ່ບາດນີ້?
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ດຽວຈັ່ງວ່າກັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ສະມີແຕ່ປະມານນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ກ່ອນອື່ນ ກ່ອນຊິຮອດວັນທີ 22 ເອົາໂຕນີ້ໃຫ້ລອດກ່ອນ ປະຕູນເລີຍ.
17 ມື້ນີ້ບໍ່?
ນີ້ໆ ເອົາໂຕນີ້ ເອົາເງິນໃສ່ແລ້ວໄປບາດນີ້. <laughs> ຍັງບໍ່ພໍເວົ້າໄປໄກເດ້
ເນາະ. ໂອເຄ ໂອເຄ
ໂອເຄ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີເດີ ຝາກພີ່ນ້ອງເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນ້ອງເມກ ໂອ້ຍ ມີຂ່າວດີວ່າຊັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແມ່ນຂ່າວດີຂອງນ້ອງເມກເອງດອກ ນ້ອງຊາຍ ທາງຄອບຄົວລາວເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ດີໃຈນຳນ້ອງເນາະ. ເອົາໄດ້ບາດນີ້ ກົດດັນໄດ້ບາດນີ້.
ນ້ອງມີ
ນ້ອງພັດໄປກ່ອນລະ ອ້າຍຍັງທັນ
ບໍ່ລົມເນາະ.
ໂອ້ຍເນາະ ເອົາ ບໍ່ກ່ຽວກັນດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ກ່ຽວກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ເລື່ອງແບບນີ້ນະ ແໝ ມັນຂຶ້ນແລ້ວແຕ່ຄວາມພ້ອມຂອງໃຜຂອງມັນ. ເອົາ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບໍ່ຕຽງຂໍຕົວຈົບຄລິບໄປພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ງານແຕ່ງຫຼາຍເທວັນທີ 22 ນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍເຈີກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທັງໃຕ້ທັງເໜືອ. ແຕ່ບໍ່ຕຽງບໍ່ໄດ້ລົງ ກໍໃຫ້ນ້ອງເມກຖ່າຍຄລິບມາໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຈັ່ງວ່າກັນເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ມາຕັ້ງຕາກແອເພິ່ນຊື່ໆດອກ ຮ້ອນ.